มื้อนี้นะพี่น้อง ยายหนูสิพามาเก็บ ต้นโหระพานะจ๊ะ อันนี้ หน่วยกระเจี๊ยบจ้ะหน่วยกระเจี๊ยบ เห็นบ่จ้ะหน่วยกระเจี๊ยบ นี่หน่อยมัน ยายหนูสิพามาเก็บนี่ โหระพา โหระพา